คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงความรักของชาวราศีพฤษภในช่วงของเดือนมิถุนายน 2565 นะคะ ชาวราศีพฤษภคือผู้ที่เกิดวันที่ 20 เมษายน ถึง 20 พฤษภาคม นะจ๊ะก็ ดวงนี้ค่ะเป็นดวงโดยทั่วไป มันอาจจะไม่ตรงกับทุกคน แล้วก็สถานการณ์ของไพ่ฝั่งของไพ่ สามารถสลับกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ ใจเย็นกันนะคะ โอเค มาดูกันค่ะว่าชาวราศีพฤษภช่วงที่ผ่านมาคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูกัน The Moon ค่ะ Ace of Wands ค่ะ หนึ่งไม้เท้า The Justice The Temperance Three of Wands สามไม้เท้า สำหรับชาวราศีพฤษภนะจ๊ะว่าคนที่คุณคุยนึกถึงเนี่ยอาจจะ เป็นคนที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนกับคุณไหมหรืออยู่ไกลกันหรือบางทีตัวคุณเองอะรอคอยที่อยากจะ ให้คนคนนี้มาชัดเจนอะไรกับคุณ รอคอยความยุติธรรมเหรออยากให้เขามาชัดเจน จริงจังกับคุณเพราะที่ผ่านมาค่อนข้างที่เป็นความสัมพันธ์ที่ดูคลุมเครือปิดบังซ่อนเร้นหรือแบบไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรกันแต่คุยแม่งตลอดหรือแบบว่าแม่งเหมือนจะรู้สึกอะ แต่ก็แบบคืออะไรอะไรอย่างเงี้ย ดูจับต้องไม่ค่อยได้เนาะความรักความสัมพันธ์แต่คุณก็ดูรอคอยคำตอบเหล่านั้นอะ บางที ตัวชาวราศีพฤษภเองอะก็เป็นอารมณ์ที่ เหมือนฮิวตัวเองนะบางทีก็เหมือนจะทำใจบางทีแบบว่า ประมาณไหนดีวะ เหมือนแบบความสัมพันธ์คลุมเครือเนาะบางทีเราก็อยากจะแบบมาข่มอารมณ์หรือแบบไม่อยากจะอะไรมากกับความสัมพันธ์นี้แล้วแต่ก็ ยังไม่ไปไหนนะก็จะยังยืนสามไม้เท้ารอเขาอยู่ปากเหวคือคุณก็ยังดูรอเขาอยู่อะจริงๆแต่ก็แบบเราอยากได้รับความยุติธรรมจากเขาไงแต่แบบเขาเองก็ทำให้เราสับสนเขาเองก็ทำให้เราแบบไม่ชัดเจนแล้วเราทั้งที่เราก็อยากเริ่มต้นอะแต่แบบ <laughs> เราก็ไม่รู้ว่าเราจะทำยังไงเราก็แบบเหมือนคุณกำลัง balance นะว่าแบบไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็จะแบบมันก็น่าจะดีขึ้นนะมันก็น่าจะโอเคขึ้นนะคุณยังรอเขาอยู่ คุณยังรอให้เขามาชัดเจนทั้งที่คุณรู้อยู่แล้วว่า โหถ้าไม่งั้นชัดเจนไม่งั้นชัดเจนไปแล้วไหมอะไรเงี้ยคือแต่ด้วยความที่คุณรู้สึกไอ้สัตว์เชื่อว่าคุณอยากเริ่มต้นกับคนคนนี้ แล้วคุณรอให้เขา มาสานความสัมพันธ์หรือว่าให้ความยุติธรรมกับคุณอยู่ คุณก็เลยยังไม่ไปไหนเพราะอะไรคุณยังไม่ได้ในสิ่งที่คุณต้องการ แล้วก็เหมือนประมาณว่าไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรแบบอารมณ์มา The Temperance คือแบบเยียวยาตัวเองขั้นสุดแบบบิ้วตัวเองแบบ จะบอกว่าปลอบใจตัวเองก็อะไรอยู่แต่แบบว่า ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะอยู่อย่างเงี้ย เพราะคุณคิดถึงเขาแต่ว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยมัน จะเป็นอารมณ์ที่แบบ มันขาดกันก็ไม่ได้พอขาดไปมันก็คิดถึงแต่แบบความสัมพันธ์มันจะชัดเจนไปในถึงขั้นสุดไหมมันก็ไม่กระเพื่อมอ่ะ มันก็เลยยังดูดีรอความสัมพันธ์นี้อยู่ที่ผ่านมา คุณอาจจะคุยกับคนลัคนาราศีตุลก็ได้นะคะหรือกรกฎ <coughs> คนที่ชาวราศีพฤษภนึกถึงในช่วงที่ผ่านมาเขาเป็นอย่างไรบ้างนะมาดูกัน Five of Swords 5 ดาบ Queen of Cups ราชินีถือถ้วย Seven of Cups 7 ถ้วย Page of Cups เด็กถือถ้วย Five of Cups 5 ถ้วย ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาคนนี้แต่ว่าด้วยตัวเขาเองนะ บางทีเขาละเลยความรู้สึกคุณเหมือนกันนะ ไม่งั้นคุณไม่เรียกร้องหรือคุณไม่รออะไรแบบนี้หรอก บางทีตัวเขาเองเป็นไม่ได้ป่ะคุณอาจจะคุยคนที่เขาค่อนข้าง โฟกัสหลายอย่างในเวลาเดียวกัน หรือ ถ้าไม่โฟกัสเรื่องของงานเรื่องของอะไรเงี้ย ก็โฟกัส <laughs> คนหลายๆคนในเวลาเดียวกันหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องดูนะ มันเหมือนแบบ เขาก็รู้แหละว่าคุณก็ดีกับเขาอ่ะ คุณแม่งก็อย่างแบบ ราชินีถือถ้วยที่แบบว่าใจดีใจดีกับเขาอะไรเงี้ย พร้อมประคบประหงมเขาขั้นสุด เขาเองก็รู้สึกกับคุณ เขาเองก็รู้สึกกับคุณ แต่ว่าด้วยความรู้สึกของเขาอ่ะ มันอาจจะดูยังไม่เท่าคุณหรอ หรือยังไง มันเป็นอารมณ์ที่ว่าที่ผ่านมาก่อนอันเนี้ยเขาอาจจะยังเขาเรียกว่าอะไรวะ มันเหมือนแบบเป็นอารมณ์ที่ว่าห่างๆกัน หรือบางทีละเลยอ่ะ เหมือนแบบไม่มองกัน ไปสนใจในสิ่งอื่นมากกว่า หรือเลือกที่จะแบบไม่ได้พัฒนาต่อความสัมพันธ์ แต่มันก็ยังดูไม่ได้ไปไหนขนาดนั้น แต่ก็ดูเฉยๆอ่ะ แล้วด้วยสิ่งนี้มันทำให้ตัวชาวราศีพฤษภเองเสียความรู้สึกสูญเสีย ซึ่งเขาเองก็รู้สึกว่าเฮ้ย เขาละเลยหรือเขาทอดทิ้งหรือเขาทำอะไรผิดพลาดไป ซึ่งมันทำให้เขาก็รู้สึกผิดหวังกับตัวเอง แล้วก็รู้สึกว่ามันไม่น่าทำเลยเนาะ แล้วก็แบบเหมือนอยากจะขอโทษคุณอะ อยากจะขอโทษในสิ่งที่บางทีก็อาจจะไปแบบสนใจตรงนู้นตรงนี้ที่โดยที่แบบทั้งที่ก็รู้อยู่ว่าควีนถือถ้วยนั่งอยู่ตรงเนี้ย กูมีถ้วยให้มึงแล้วแต่มึงก็สารแหน่สารแหน่ไปดูถ้วยอื่นๆ ดูตรงนู้นมีตัวอะไรนี่หัวอะไรนี่อะไร มึงมันลันลา มึงมันโอ้โหตะการตามากเลย คือตั้งที่กูถ้วยมึง ใหญ่สุดแล้วถ้าจะแทงหน้ามึงอะไรเงี้ย เขาก็รู้ไงว่าคุณดีกับเขาแต่แบบ ด้วยความดีของคุณมันกลับกลายว่าก็ดีมาเสมอ ก็ดีก็ดีแล้วอะไรเงี้ย มันก็เลยแบบ ทำให้แบบ เขาไปเจอจุดสนใจอื่นๆ ซึ่งมันทำให้เกิดการที่ไม่ได้มองคุณในที่ผ่านมาแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาพลาดไปแล้วเขาอยากจะขอโทษคุณอยู่ ขอโทษค่ะ สถานการณ์ความรักของชาวราศีพฤษภ ในช่วงของเดือนมิถุนายน 65 สถานการณ์ความรักของคุณเป็นอย่างไรมา Page of Pentacles เด็กถือเหรียญ Page of Wands เด็กถือไม้เท้า Two of Pentacles 2 เหรียญ Nine of Pentacles อัศวินถือเหรียญ แล้วก็ Four of Wands 4 ไม้เท้า ราศีพฤษภไอ้สาวว่า เดือนนี้คุณมันหน่วงหน่วงเนาะ สิ่งที่ไพ่บอกมันไม่ได้สื่อถึงอะไรที่มันจะชัดไปในทางใดทางหนึ่งนะคือไอ้สาวว่าคุณเองก็ยังคงติดค้างหรือว่ายังคงยื้อหรือยังไม่มีความ ชัดเจนอะไรต่างๆที่มันจะแน่นอนกว่านี้หรือความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะต่อให้คุณรอต่อให้คุณแบบดูลาดเลาต่อให้คุณจะแบบ อยากจะไปต่อคนคนเนี้ย แต่มันเหมือน ก็ยังไม่กระดึบอะมันจะพูดยังไงดีอะคือบางทีนะไอ้สาวว่ามันก็เป็นไปได้ที่ว่าคุณกับเขามีโอกาสได้กลับมาคุยกันหรือแบบว่ามีการยื่นข้อเสนอหรือเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ กันเนี่ยแหละแต่สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์มันดูแบบดูก่อนอะ ถ้าอยากจะจริงจังเหรอขอดูก่อนแล้วมันก็เป็นอารมณ์ที่ว่าตัวคุณเองก็ เหมือนประคับประคองความรู้สึกตัวเองด้วยแล้วก็ประคับประคองคนคนนั้นด้วยไม่ให้แบบ อะไรขาดตกบกพร่องแต่ก็แบบถามว่าจะ ชัดเจนในจุดๆหนึ่งไหม มันยังคงแบก มันยังคงประคับประคองให้มันไปในรูปแบบนี้อยู่อะ จะชัดเจนก็ไม่ชัดเจนนะต่อให้สี่ไม้เท้าขึ้นในสองว่ามันยังดูเฉยอะ แบบว่า ถ้าจะบอกว่าเขาให้ความหวังคุณมันจะแรงไปไหมแต่มันเหมือนกับว่า ไอ้สาวว่า คุณอาจจะได้รับอะไรบางอย่างจากคนคนนั้นที่เขามาหยิบยื่นข้อเสนอ เขามาขอโอกาสจากคุณเขาจะบอกว่าเขาจะเริ่มต้นกับคุณแล้วเขาจะจริงจังกับคุณได้ไหมเขาจริงจังกับคุณได้นะแต่แบบสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ตอนนี้มันเหมือนกับว่าอยากดูดูไปก่อนอย่างนี้ไหมอะ แล้วมันทำให้ตัวคุณเองก็รู้สึกว่า กูควรให้โอกาสมันดีปะวะกูควรที่จะแบบว่า เอาใจ ให้เขาไหมคุณต้องแสดงความรู้สึกขนาดไหนบางทีคุณยัง balance อารมณ์ balance ความรู้สึกให้กับเขาคุณยังงงเลยเพราะอะไร เพราะตัวเขาเองก็ไม่ได้เต็มที่หรือแบบว่าไม่ทำให้คุณรู้สึกแน่ชัดว่า ในอนาคตแม่งจะจริงจังจริงใช่ไหมอะไรเงี้ยเหมือนแบบว่า นี่ไงอนาคตเราจะจริงจังนะแต่คุณยังอยู่ตรงเนี้ยแล้วซึ่งแบบคุณก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันจะจริงจังหรือเปล่าอ่ะ มันเลยแบบตัวคุณเองก็ยังต้องดูดูเขาไปแล้วคุณก็ถอยออกมาจากเขาไม่ได้เพราะอะไรคุณก็รู้สึกกับเขาแต่สิ่งที่เขาให้คุณมามันก็ไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นในเดือนมิถุนายน เหมือนจะไปได้แต่แม่งก็ดูยึกๆอ่ะ เดี๋ยวดูสิคนที่ชาวราศีพฤษภนึกถึงอะ ในช่วงเดือนมิถุนายน65สถานการณ์ความรักของเขาเป็นอย่างไรมา Nine of Pentacles 9เหรียญ Ace of Cups 1ถ้วย King of Wands ราชาถือไม้เท้า Nine of Cups 9ถ้วยแล้วก็ Five of Wands 5ไม้เท้า การที่คุณสับสนกับคนคนนี้นะ มันก็เป็นสิ่งที่มันควรจะเป็นละเพราะว่าตัวเขาเองก็ยังไม่ได้แน่นอนอะไรกับชีวิตหรือว่ากับความรู้สึกเขาเลย คนคนนี้ก็อยากมีความรักนะเขาเรียกอะไรวะ รู้สึกชอบใครรู้สึกสนใจอะไรใครก็รู้สึกแหละแต่ว่า มันก็เป็นอารมณ์ที่ว่าเขาก็อยากเติมเต็มความต้องการของเขาอะเขาก็อยากเติมเต็มความสุขของเขาซึ่ง เป็นไปได้นะที่คนที่ชาวราศีพฤษภถึงเขาอาจจะยังรู้สึกว่า ตัวเขายังไม่ได้เดือดร้อนอะไรกับชีวิตอะคือมีความรักได้แหละรักใครเป็นมีคนห่วงใย take care อะไรได้แต่ถ้าจะจริงจังแบบ10เหรียญแบบมี commitment อะไรขนาดนั้นไอ้สองคนคนนี้ยังไม่สามารถ เขาเองยังสับสนกับตัวเขาเองอยู่เลย ถามไพ่ไพ่ก็ให้คำตอบเท่านี้ ไพ่ให้คำตอบที่เขายังดูงงยังดูไม่ตัดสินใจเพราะอะไรก็ตัวเขาเองก็ยังไม่ได้ตัดสินใจไพ่ก็เลยไม่สามารถจะชี้ชัดได้ว่าแบบว่า สรุปแล้วเขาจะจริงจังกับคุณหรือเปล่า คนคนนี้นะเขาจะกึ่งกึ่งอารมณ์เขาก็ชอบคุณแหละเขาก็สนใจถามว่าอยากเริ่มต้นกับไหมก็อยากเริ่มต้นแต่อยากดูไปก่อนแต่แบบการที่คุยกับคุณอยู่ตอนเนี้ยมันก็ดีแล้วมันก็รู้สึกว่า happy ในความรู้สึกเขา แล้วคนคนนี้ ถามว่ามีการที่อยากเปิดโอกาสอะไรให้กับคนอื่นไหมไอ้สาวว่าเขาเองก็ไม่ได้ไก่กา คนที่คุยนึกถึงอ่ะเขาก็เป็นคนที่มีความสามารถมีเสน่ห์มีความแพรวๆในตัวเขาเองเหมือนกันเพราะฉะนั้นการที่เขา รักความโสดหรือหวงความโสดมันก็อยู่แล้วปะ ไอ้สองคนนี้ค่อนข้างที่จะรักตัวเอง มากจนเกินที่จะ รักใครไหม คุณลองดูนะคุณลองพิจารณาดูแล้วกัน ตัวเขาเองยังมีความขัดแย้งกับการตัดสินใจของเขาว่าเขาจะเริ่มต้นความรักดีหรือไม่เริ่มดี เขาจะทำอะไรก็ได้ ในสิ่งที่ว่าเขามีความสุขอะ ในสิ่งที่เขามีความสุขนะไม่ใช่ในสิ่งที่อีกฝั่งหนึ่งจะมีความสุขด้วยหรือเปล่า ความมั่นใจก็เต็มที่ ความแบบความเชิดเชิดความแบบอยู่ได้ด้วยตัวเองก็เต็มที่ไปอีก เหมือนว่าถ้าคุณอยากได้ความรักจากเขาเขาให้ได้ไหมเขาให้ได้แต่คุณก็ต้องยอมรับในสิ่งที่เขาเป็นในรูปแบบนี้ที่ว่า ถ้าเขาอยากจริงจังแต่เขาจริงจังเองอะแต่เขาคุยกับคุณเขาก็มีความสุขในรูปแบบนี้อยู่แล้วและถามว่าเขาเป็นคนมีเสน่ห์เป็นคนหน้าตาดีที่มีคนเข้าหาไหมมันก็มีและถามว่าเขาจะเปิดใจไหม มันก็ได้เพราะเขายังโสดอยู่ ต่อให้เขาคุยกับคุณเขาก็ยังรู้สึกว่าเขาโสดอยู่ ก็ลองพิจารณาดู ไพ่อยากบอกแนะนำอะไร ชาวราศีพฤษภนะคะมา Six of Cups 6ถ้วย The Hangman Knight of Swords อัศวินถือดาบ Have Faith Devil Deception Dreaming Mystery แล้วก็ Relaxation อืม ให้สาว่านะความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ย มันเหมือนตัวชาวราศีพฤษภเองก็ยังคงมีความหวัง คุณรู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งที่คุณฝันไว้หรือคุณมีศรัทธาจังเลยว่าแบบว่าสักวันหนึ่งความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันจะมีโอกาสได้รักกันได้มีคอมมิชเมนต์ได้มีการแลกถ้วยกันแล้วมีความสุขกัน มีแต่ความมุ้งมิ้งกัน แต่คุณรู้ไหมว่าณตอนนี้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันยังดูค้างๆคาๆมันยังดูแบบ ยังไปไม่สุดนะ โดยการที่คนคนนี้ทำตัวลับๆล่อๆหรือว่าชอบทำตัวให้มันดูลึกลับหรือเป็นความสัมพันธ์ของคุณอ่ะมันดูซ่อนเร้นมันดูลึกลับมันดูแบบ ไม่ค่อยที่จะสดใสอ่ะมันเป็นอารมณ์ที่ว่า เหมือนไปไม่สุดอะแต่ก็ยังอยู่ที่เดิมหรือแบบว่า เราอยากออกมาเราก็ออกมาไม่ได้เพราะเขาก็รั้งเราไว้ด้วยความรู้สึกที่ทำให้เราหลงที่ทำให้เรารู้สึกยังไปจากเขาไม่ได้อยู่หรือเปล่า แต่คุณดูเป็นอารมณ์ที่ว่าชาวราศีพฤษภเอง จะยังดูให้โอกาสคนคนนี้อยู่นะเพราะคุณฝันว่าคุณอยากที่จะสานความสัมพันธ์กับเขาจริงๆก็เลยเป็นอารมณ์ที่ว่าเราไม่อยากอะไรมากเราอยากจะผ่อนคลายเฉยๆต่อให้แบบ คุณอาจจะแสดงออกให้เขาเห็นนะว่า คุณไม่อยากจะอะไรมากกับเขาอะ แต่ไอ้สาว่ามันเป็นการใส่หน้ากากมากกว่าทั้งที่จริงแล้วคุณอยากจะให้เขามา take action กับคุณ การที่คุณบอกเขาว่าอาจจะอะไรยังไงก็ได้หรือแบบว่าโอเคไม่ได้ไปเร่งรัดไม่ได้ไปอะไรแต่ใจคุณมันเร่งมากเลยนะ เพราะคุณอยากได้ความชัดเจนจากเขา แต่สาบอกเลยว่าถ้าคุณจะต้องการความชัดเจนจากเขาในเดือนนี้ สิ่งที่เป็นอยู่มันไม่ใช่ความชัดเจนอะแต่มันเป็นการที่ว่าคุณออกมาจากเขาไม่ได้แล้วเขาก็ ยังคงทำให้คุณหลงยังทำให้คุณสนใจเขายังทำให้คุณรักเขาแล้วไปจากเขาไม่ได้มากกว่า แล้วมันก็ทำให้เหมือนเขาพูดอะไรบางอย่างแล้วก็ทำให้คุณรู้สึกว่า มันต้องมีโอกาสที่จะได้สานความสัมพันธ์อย่างแน่นอน เพราะฉะนั้น ไอ้สักก็เลยแล้วแต่ชาวราศีพฤษภว่าคุณจะยังไงต่อดีบางทีก็อาจจะดูไปเรื่อยๆก็ได้มันคุณไม่ได้ผิดอะไรมันเป็นชีวิตของคุณมันเป็นการตัดสินใจของคุณเพราะฉะนั้น แต่ละคนเคสที่เจอไม่เหมือนกันถ้าคุณอยากให้โอกาสเขาคุณก็ให้ได้แต่แนะนำให้มี lead time หรือว่าให้มีระยะเวลาในการที่จะดู โอเคไหม ถึงเมื่อไหร่อะไรยังไงรู้สึกว่าเฮ้ยมันเต็มที่ที่เท่าไหร่ก็ว่าไป ไปให้สุดโอเคปะ แล้วเวลาออกอ่ะมันจะออกมาได้แบบโดยที่เราไม่ต้องมีข้อกังขาหรือเราไม่ต้องมีเหตุผลอะไรที่จะมา ต้องมาทนหรือว่าต้องมาอยู่ในจุดๆนี้ก็ลองดูอ่ะเป็นกำลังใจให้ละกัน ราศีอะไรดาวอะไรลัคนาอะไรท่าอะไรที่มีเกณฑ์มีอิทธิพลกับชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนมิถุนายน65นะมา Scorpio ราศีพิจิก Virgo ราศีกันย์อควาเรียสราศีกุม พิจิกกันแล้วก็กุมโอเคนะคะก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะยังไงฝากติดตามช่องนี้ไปเรื่อยๆจ้ะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย